ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ พี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาด ตัวเลขดีๆ เด็ดๆเนาะค่ะหรือว่าอาจารย์ดังๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้แอดก็สิตามต่อเนาะค่ะเลขคุณแม่หนึ่งเดียวในโลกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่ให้เลขแม่นยำเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วคุณแม่เพิ่นให้มาสองเก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็ดีใจกับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องป้องปายที่มีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะงวดนี้แอดก็สิพาตามต่อคุณแม่หนึ่งเดียวในโลกเนาะค่ะว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ด อันใดมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้เฮามาโทรสัมภาษณ์คุณแม่พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พอดี
อ่า
ค่ะ พอดีอยาก
ค่ะพูดมาเลยค่ะ
ค่ะ พอดีอยากได้แนวทางเนาะแม่เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ฝันดีหรือนิมิตดีอะไรหรือยังคะคุณแม่คะ
ยังค่ะ ยังเลย แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดนะก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าก็คำว่าเล็กน้อยนั่นก็คือเห็นตัวเดียวนะคะ ประมาณนั้น
ค่ะ
<laughs> ที่จากนั้นก็ยังไม่ได้ฝันอะไรอีกเลย
ค่ะ
ลูกพร แต่ว่าที่ให้ลูกพรไปนั้นก็คือเลขที่แม่คำนวณได้เหมือนเดิมอะค่ะ ครั้งที่แล้วไม่เข้าเลย
ค่ะ แต่สามตัวก็ยัง
ก็ต้องขอโทษทุกคน
สามตัวก็ยังได้อยู่นะคะแม่
คะ ค่ะ สามตัวก็ยังได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
อ่า สอง สองเจ็ดเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่คะตัดเล่นก็ได้อยู่ค่ะ คุณแม่ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้กันอยู่
อ๋อ ยังได้กันอยู่อะค่ะ โอ้ ก็ ก็ ก็ดีใจด้วยเนาะ ยังดีใจด้วย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ไปหวังไอ้สี่ห้าแปดมากเลย เพราะว่ามันย้ำแล้วย้ำอีก แต่สี่ห้าแปดนะลูกนะ
ค่ะ
แม่ก็จะตามอีกสามงวด
อ๋อสี่ห้า
ตามที่เคยตั้งใจว่า ค่ะใช่ ถ้าว่าสามงวด ไอ้สี่ห้าแปดเนี่ย ถ้าว่าสามงวด แม่ แม่ซื้อไปแล้วหนึ่งงวดใช่ไหมคะ อีกสองงวดนี้ ถ้าไม่ออกแม่ก็จะพัก เพราะว่าทุกครั้งถ้าแม่ฝันถ้าไม่ออก ก็จะให้ตามต่อประมาณสามงวดนี่คือตั้งใจเองก็อย่างหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเนี่ย
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วแม่ก็จะหยุดแล้วนะไอ้หนึ่งห้าเก้าแม่ก็ตามไปแล้วสามงวดแต่พอดีไปเห็นของแม่ครูปูดำอ่ะเขาให้หนึ่งหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งห้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยลองอีกสักครั้งเถอะเพราะว่าไหนๆเราก็ตามมาสามงวดแล้วพองวดที่สี่ก็ถึงได้อ่ะค่ะลูก
ค่ะแม่ ค่ะ แต่ไอ้
<laughs> ก็
สี่ห้าแปดนี้เราก็ตามอีกสองงวดเนาะแม่เนาะ
แต่สำหรับสำหรับลูกๆกับ เอฟ ซี คุณแม่ก็ไม่กล้าการันตีแต่ว่าสำหรับตัวแม่นี่แม่ก็คิดว่าแม่ก็จะตามนะคะไม่ไม่ต้องคิดเลยค่ะตั้งใจไว้แล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเสริมอีกเล็กน้อยอะนะคะเปลี่ยนสักนิดนึงคือสี่ห้าแปดนะคะ
ค่ะ
อ่าแม่ก็ตามต่อแน่นอนแต่ว่าอ่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือที่เลขคำนวณแม่น่ะนะคะสองห้าสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็แม่จับไว้สองสามหนึ่งห้ากับสามหกทีนี้ตัวสามหกอ่ะคุณแม่ก็อยากจะสำหรับตัวคุณแม่นะอยากเอาแปดไปใส่
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าค่ะค่ะลูก
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าวันอ่าเพราะว่าวันที่แปดไอ้ที่สิบเจ็ดอ่ะตอนกลางคืนอ่ะแม่ก็เห็นเลขแปด
ค่ะ
แม่ก็อ่าแม่ก็เห็นเลขแปดใช่ไหมคะก็เลยแม่ก็อ่าพอคำนวณได้พอพอคำนวณได้อย่างที่ส่งไปให้ลูกดูแล้วแม่ก็เลยแม่ก็เลยคิดว่าจะเอาสามหกอ่ะและเอาแปดไปใส่หน้าหรือหลังก็ได้แต่แม่ก็แม่ก็เขียนไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้อีกสักหนึ่งตัวเพราะว่าถ้าเราคำนวณแล้วเราส่งให้ลูกดูแล้ว
ค่ะ อืม
เอฟ ซี เขาก็เห็นแล้วทีนี้เราก็คิดว่ามันไม่มากเกินไปแม่ก็ต้องซื้อด้วยถ้าไม่อย่างนั้นแม่ก็ไม่ไม่รู้จะคำนวณแล้วส่งให้เพื่อนๆไปได้ยังไงในเมื่อตัวแม่เองไม่ซื้อนะคะแต่แม่ก็จะมาสะดุดอยู่ที่สามสิบหกนี่แหละค่ะสามหกเนี่ยสามหกแต่แม่จะใส่แปด
อืมค่ะ เราจะเขียนเป็น
นะคะ
เขียนเป็นแปดสามหกแล้วก็สามหกแปดอย่างนี้ก็ได้นะแม่เนาะเอาไว้ข้างหน้าข้างหลังก็ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่นี่นี่แม่แม่เขียนเองตอนที่นั่งรอลูกเนี่ยแม่เขียนว่าสามแปดหกหนึ่งตัวแล้วก็
อืม อืม
สามอ่าสามสามหกแปด
ค่ะ
หนึ่งตัวคือแล้วแต่เราจะเอาไปใส่ยังไงแล้วแต่แต่ละคนให้จับเอาแต่แม่จับอยู่แค่นี้ค่ะลูก
ค่ะแม่อืม
ค่ะเพราะว่าแม่มั่นใจว่า ไอ้ตัวที่ตามคือตามนะคะแม่มั่นใจว่างวดนี้ นอกจากเลขคำนวณแม่แล้วหกกับแปดนี่แม่คิดว่าน่าจะได้เพราะว่าแม่ยังเสียดายหกอยู่
ค่ะแม่
นะคะแม่แม่ก็เลยแล้วก็ได้คืนวันที่สิบเจ็ดแม่ก็เห็นแปดหนึ่งตัวแม่ก็เลยเอาไม่ไม่รู้ว่ามันจะมาบนมาล่างแม่ก็ไม่รู้ถึงขนาดนั้นแต่แม่ก็คือแม่คงซื้อไว้อะนะคะหกกับแปดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็แม่แม่รักสามตัววิ่งอะนะคะก็ทุกตัวนี้ก็มันก็อยู่ในใจแม่ทุกตัวแหละแต่ว่าเราไม่สามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะวิ่งได้เพราะแม่ไม่ถนัดเรื่องการวิ่งแต่แม่ก็จับเลขสามมา
ค่ะแต่แต่ถ้าคนที่ชอบวิ่งเนาะแม่เนาะก็ให้วิ่งสามได้เลยใช่ไหมคะแม่
ถ้าสำหรับแม่คิดว่า มันมันเด่นทุกตัวนะงวดนี้แต่ว่าแม่คิดว่าตัวสำหรับตัวแม่แม่เอาสามแม่คิดว่าแม่แม่จับเลขสามเลขห้าเลขสองนี่
อ๋อ ค่ะ อืม
ถ้าแม่เป็นนักวิ่งนะแม่ก็ไม่อยากจะปล่อยอะค่ะแต่เอาที่ว่า
อ๋อก็คือ อืม
ค่ะเอาที่ว่าถ้าใครรักตัวใดตัวหนึ่งเอาตัวนั้นดีกว่าแต่สำหรับแม่แม่สามค่ะ
อ๋อค่ะนี่เนาะแม่ที่ที่แม่ให้เด่นมามีสองมีห้ามีสามเนาะคะแม่เนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าแม่ก็ยังตามแม่ครูอยู่นะแม่ครูอ่ะแม่ชอบเขาอย่างหนึ่งถ้าปู่บอกว่าตัวไหน
ค่ะ
ไม่ติด มันก็ไม่ติดจริงๆงวดที่แล้วแม่ก็สองจิตสองใจเลขสี่จะมาไหมมันก็ไม่มาจริงๆ
ค่ะ
แต่เราฝันนะเนาะเราก็ต้องซื้อ
ค่ะแต่งวดนี้ก็งวดนี้ก็ตัดสี่ออกอีกนะแม่
แต่ เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าตัดสีออกอีกถ้าอย่างนั้น แม่เชื่อแม่ครูเพราะว่าปู่ดำแม่ชอบแม่ชอบตรงนี้ตรงที่ว่า
ค่ะ
มันมันออกไปจริงๆแม่ก็กะว่าถ้าอย่างนั้น
อืม
ห้ากับแปดแม่คงไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ห้ากับแปดแม่คงเอาไว้แต่จะเอา เอาหกมาใส่หรือจะเอาอะไรมาใส่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นแม่ก็
อ๋อค่ะ
แม่ถ้าถ้าอย่างนั้น แต่แม่ก็คงไม่ปล่อยหรอกไอ้สี่ห้าแปดซื้อตามไม่ตามที่ตั้งใจแต่ว่า
ค่ะ ขีดหนึ่งค่ะ
คงจะเอาตัวอื่นมาแทนสี่ก็ในในนี้นะคะใน
อืมอืมหกแล้วก็ขีด
สามห้าแปดหรือว่า
อืม
อ่าสองห้าแปดอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะถ้าอย่างนั้นแม่ชอบแม่ครูตรงนี้ที่แม่ติดตามท่านน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบตรงที่ว่า ตัวไหนตัด เราจะได้มั่นใจแต่แหมฝันสี่ห้าแปดมันก็ตัดไม่ได้อะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็เลยถ้าถ้าเอาหกใส่แล้วก็เอาลองไว้สักเอาหกหกห้าแปดสี่ห้าแปดนี่อย่างนี้ก็ได้เนาะคะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเชื่อแม่ครูครั้งที่แล้วพอเราเราไม่ได้คุยกันแล้วแล้วแม่ก็ตามแม่ครูดูอยู่พอเลขสี่ยังย้ำว่าตัดออกนี่แม่ก็ตกใจตกใจมันก็ไม่มาจริงๆเห็นไหม
ค่ะ
อืมอ๋อลูกพรแม่จะเล่าอะไรฟังสักเรื่องนะคะ
แต่ ค่ะ ค่ะ
อ่ะมันไม่เสียเวลาไปเนาะ
ค่ะไม่ไม่ค่ะแม่
คือ ที่แม่ถูกที่แม่ถูกหวยสามสามงวดติดกันเนี่ย
ค่ะ
แม่ขอ <laughs> แม่ขอจากไอ้ไข่วัดเจดีย์อ่ะ
ค่ะ
ก็แม่แม่แม่นับถือเลยแม่ก็ขอมันก็ถูกทุกงวดแต่งวดที่แล้วไอ้สามงวดไม่ใช่ว่าทุกงวดหรอกสามงวดที่ติดกันเนี่ยคือถูกตัวตรงก็ถือว่าโชคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้งวดงวดที่แล้วพอพอแม่ถูกอ่าอะไรอะสามศูนย์แปดใช่ไหมคะแม่ก็ขอไข่อะว่าขอให้ให้ที่คิดน่ะให้มันตรงให้มันถูกอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ก็จุดประทัดพันนัดน่ะ
ค่ะ
แม่ก็ได้ข้างบนเก้าสี่ประทัดนะแล้วข้างล่างหกสี่เจ็ดแต่ทีนี้ที่แม่ไม่พูดกับลูกพรก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติประทัดเขาจุดกันทั้งประเทศ
ค่ะ
ทีนี้ <laughs> ทีนี้ไอ้งวดนี้ไอ้งวดไอ้งวดที่แม่แม่เพิ่งถูกไปไอ้ห้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็แม่ก็บอกขอให้ประทัดอีกพันนัด
ค่ะ
ตามที่พูดน่ะนะคะแม่ก็มาจุดอีกลูกพรมันมันมันอัศจรรย์อะไรไม่รู้อ่ะมันประทัดนั่นน่ะมันไปตรงกันเลยอ่ะงวดที่แล้วกับงวดงวดที่แม่จุดเมื่อวันที่แม่แก้บนให้เมื่อวานนี้มันเป็นไปได้เหรอลูก
ค่ะ ค่ะมันได้ตัวไหน
มันว่า
คะแม่
ก็เก้าสี่กับหกสี่เจ็ดเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยว
หก หกสี่เจ็ดเนาะแม่เนาะค่ะ
เรามีไลน์กัน อ่าหกสี่เจ็ดและข้างบนมันเก้าสี่งวดที่แล้วก็เก้าสี่เหมือนกันแล้วก็หกสี่เจ็ดเหมือนเหมือนแผ่นเดียวกันเลยอ่ะในกล่องนั้นน่ะ
หก หกสี่เจ็ด อืม
มันเป็นไปได้อ่ะลูกในเมื่อของมันคนละกล่องอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ตั้งสิบห้าวันน่ะไปซื้อมาอ่านะเดี๋ยวแม่จะส่งส่งให้ลูกไปดูในไลน์ดีไหมคะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะแม่
ว่ามันตรงกันเป๊ะเลยเก้าสี่หกสี่เจ็ดมันตรงกันได้ยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าในเมื่อแม่ครูบอกว่าสี่ยังไม่มีปู่ดำบอกว่าสี่ก็ยัง
ยังตัด
นั่นอยู่เลย
ค่ะ
ส่งไปให้ลูกดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะลูกนะ
ค่ะได้ค่ะแม่ได้ค่ะเก้าสี่
อ่า
มันมีสองสองตัวเนาะแม่เนาะมีมีสองตัวกับสามตัวเนาะเก้าสี่ใช่ไหมคะแม่
อ่า อ่าใช่สองสองตัวบนมันจะเก้าสี่ไอ้เลขไอ้เลขสองตัวมันจะเป็นเก้าสี่นะลูกนะ
ค่ะ
แล้วไอ้สามตัวนั้นมันเป็นหกสี่เจ็ด
ค่ะ
อ่า ที่ที่แม่จุดเมื่อวานแก้บนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วไอ้ที่แม่ถูก สามศูนย์แปดแม่ก็จุด จุดก็เก้าสี่แล้วก็หกสี่เจ็ดเหมือนเดิม
ค่ะอ๋อเลขมันยังซ้ำอยู่ตัวเดิมเนาะคุณแม่เนาะมันก็น่า
ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลยเนี่ยแม่ถึงว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ยังยังคุยกับพ่อคุณทำไมมันเป็นอย่างนี้อะคะ
ค่ะ
<laughs> พ่อเขาก็บอกสงสัย <laughs> สงเออเอาก็สงสงพ่อเขาบอกว่าสงสัยอ่าที่ร้านร้านร้านที่เขาซื้อเขาได้มาเหมือนกันหมดทุกคนมาบอกมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะแม่เนาะเผื่อได้เป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะลูกแต่แต่ไอ้งวดนี้งวดที่แล้วแม่หก หกสี่อะไรสี่หกมันก็ไม่เข้าเนาะแต่งวดนี้แม่ก็ เน้นอยู่ที่สามสามหกเนี่ยค่ะลูก
เน้นเน้นสามหกเนาะแม่เนาะ
ค่ะเน้นสามหก แต่ไอ้สามสองสามหนึ่งห้าสามหกนี่แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วเพราะเราถือว่า
ค่ะ
เราบอก คนอื่น
อืม
เราก็ต้องซื้อด้วยก็แค่ลอตเตอรี่อย่างละใบมันก็ไม่มันก็ไม่เหนือบาฝ่าแรงสำหรับแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วหม้องวดที่แล้วลูกได้จากแม่มั่งไหม
ค่ะได้ได้อยู่ค่ะแม่แต่มันเป็นเลขกันค่ะแม่ ค่ะเขาจ่ายครึ่งหนึ่งได้พอได้ค่าน้ำมันนิดหน่อยค่ะแม่ค่ะก็ยังดีกว่าไม่มีค่าน้ำมันค่ะแม่
แม่ก็ บ้านแม่เขาก็ บ้านแม่เขาก็จ่ายครึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่า เก้าเจ็ดแม่ก็ได้ อะไรล่ะตัวละสามบาทละสามสิบบาทอะแม่ก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
<laughs> แม่ก็ได้เหมือนเหมือนลูกอ๋อลูกก็พอได้ใช่ไหมคะ
ค่ะแม่พอได้อยู่ค่ะแม่ค่ะ
เออก็ดี ค่ะ
ค่ะ
แล้วลูกเห็นไหมตัวที่แม่ส่งไปให้ที่ว่าแม่ถูกตัวตรงนั่นน่ะ
ค่ะ
แม่เสียเสียดายมากเลยคือลืมแม่ลืม อ่าเพื่อนเขาส่งมาให้วันที่ห้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วแม่ก็ส่งไปให้เพื่อนๆอีก เก้าคน
ค่ะ
ใช่ไหมเก้าคนเพื่อนๆที่รักน้องๆที่รักอ่ะเก้าคนแล้วตอนนั้น
ค่ะ
อ่า พ่อเขาก็เพิ่งไปกระบี่ทีนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบายอ่ะแม่ก็เนี่ยหอบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออมันก็เลยลืมก็เลยลืม ก็คิดว่าเอออยากจะส่งให้ลูกดูแต่มันก็ลืมพอหวยออกแล้วโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เศร้าเลยพูดได้คำเดียวว่าลืม
ค่ะแม่
เพราะว่าไม่ค่ะ
แม่คะถ้ามีงวด
พูดค่ะ
ถ้ามีงวดนี้อย่าลืมลูกนะแม่นะจะได้เอาให้ เอฟ ซี ดูด้วย
เอาอีกแล้วแล้วแล้วจริงๆไหมอ่ะแม่ก็ส่งหลักฐานไปให้ดูเห็นไหมคะว่า
ค่ะ
แม่ได้มาจากวันที่ห้าใช่ไหมแล้วนั่นแหละพอได้มาปุ๊บแม่ก็แม่เป็นคนที่ลืมแม่ก็รู้ตัวเองแม่ก็จดไว้ไงว่าแผ่นเนี้ยเราจะต้องซื้องวดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จดไว้เลยเอาไว้บนเลยอ่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าได้มางวดนี้ส่งต่อให้ลูกพรเลยเด้อแม่เด้อ
ถ้าว่ามันจะเป็นเลขอะไรก็ต้องรับนะลูกนะแต่ว่า
ได้ค่ะแม่ได้ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ค่ะเอามาพิจารณาก่อนเรา
ได้ได้ หรือถ้าเกิด
ค่ะ
เอ่อมามามาพิจารณาดูนะลูกนะถ้ามันพลาดไป ก็ก็เหมือนเดิมแม่ก็ต้องใช้คำพูดว่าอย่าว่าแม่เนาะ
ค่ะไม่ว่าค่ะแม่ค่ะไม่ว่าเอามาพิจารณาแล้วเราวิเคราะห์ดูถ้าบุญเรามีเราอาจจะได้กับคุณแม่ด้วย ถ้าบุญเราไม่มีเราก็รองวดหน้าก็ได้ค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วลูกพรแม่ที่แม่ส่งไปให้เขาเก้าคนน่ะ
อืม
ไม่มีใครซื้อสักคนเลยลูก
เหรอเอางวด
เนี่ยแม่เขาเขาเขาบอกว่าเขาลืม
งวดนี้เอาใหม่ค่ะแม่ ค่ะ <laughs> แสดงว่าบุญยังไม่ถึงแม่บุญยังไม่ถึง
อ๋อแม่ก็เลยแม่ก็ถามทักเข้าไปว่าถูกหวยไหมซื้อเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่า มันมันตั้งแต่ต้นมันมันส่งไปตั้งแต่วันที่ห้าอย่างเงี้ยเขาก็ลืมจริงๆแหละเนาะ
ค่ะ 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 เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ค่ะแม่ค่ะงวดนี้สู้ๆเอาใหม่แม่ค่ะ
อ่า นี่ถ้าลูกพรไม่ชักมาก็ใช้คำพูดเดิมอีกคุณแม่ก็ไม่กล้าส่งให้ลูกดูแล้วเพราะงวดที่แล้วเลขคำนวณมันไม่ได้เลยใช่ไหมคะแต่เลขฝันแม่ก็
ค่ะ ค่ะ
ยืนยันว่าแม่จะตามให้ครบ สามงวดนะคะ
ค่ะ ค่ะแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงก็จะให้คุณแม่พักผ่อนเนาะรบกวนคุณแม่มาเกือบจะสิบกว่านาทีแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะลูกได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางทางทีมงานขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็โอ้ค่ะก็ขอให้อ่าแอดมินทุกคนนะคะ จงมี ความสุขในการหาตัวเลขนะคะแล้วก็ปราศจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แล้วขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังในงวดต่อไปนี้นะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ สาธุค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอ้แม่ดูที่ลูกไป